สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายนะคะ คลิปนี้เรามาติวสอบการอ่าน JLPT ระดับ เอ็น สาม ในบทความสุดท้ายกันค่ะ เป็นบทความโฆษณา หน้าตาของข้อสอบเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะมาในลักษณะของป้ายประกาศ ใบประกาศ ใบปลิว โบชัว โฆษณาอะไรสักอย่างค่ะ แล้วบทความประเภทนี้จะมีคำถามสองข้อค่ะ เรามาอ่านคำถามข้อแรกกันก่อน ก็คือข้อที่ สามสิบแปด โจทย์ถามว่าこの案内によると参加者が必ず持ってこなければならないものは何かจากเอกสารนี้ สิ่งที่ผู้เข้าร่วมต้องนำมาคืออะไร Choice ที่หนึ่ง ซังคาฮิโตฮากาคิ ค่าเข้าร่วมกับไปรษณียบัตร Choice ที่สอง ซังคาฮิโตจูโชคุ ค่าเข้าร่วมกับอาหารกลางวัน Choice ที่สาม จูโชคุดาเคะ อาหารกลางวันเท่านั้น และ Choice ที่สี่ ซังคาฮิดาเคะ ค่าเข้าร่วมเท่านั้น เราไปตามหาสิ่งที่จะต้องนำมากันค่ะ โฆษณาป้ายประกาศหรือโบชัวของเรื่องนี้คืออะไร เรามาดูหัวข้อด้วยกันนิดนึงค่ะ เขาบอกว่า ดิจิตอลคาเมรา教室のご案内 การแนะนำชั้นเรียนกล้องถ่ายรูปดิจิตอล มาดูรายละเอียดของชั้นเรียนนี้ด้วยกันนิดนึงค่ะ ประโยคแรกเขาบอกว่าデジタルカメラを使ったことがある方もない方もこの教室に参加すると楽しみが広がりますทั้งท่านที่เคยและไม่เคยใช้กล้องถ่ายรูปดิจิตอล ถ้าเข้าร่วมห้องเรียนนี้ ความสนุกสนานจะขยายใหญ่ขึ้น ก็คือจะมีความสนุกสนานกับการเรียนในชั้นเรียนนี้มากขึ้นค่ะ ประโยคถัดไป きっとあなたの撮った写真を誰かに見せたくなるでしょう คุณจะต้องอยากโชว์รูปที่ถ่ายให้คนอื่นดูอย่างแน่นอน พอเราอ่านมาถึงประโยคนี้ก็พอจะทราบแล้วว่า ป้ายประกาศหรือโฆษณาฉบับนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการเข้าร่วมชั้นเรียนถ่ายรูปด้วยกล้องดิจิตอลค่ะ แต่เรายังไม่เจอสิ่งที่จะต้องนำมา เราก็ไปหากันต่อค่ะ ในโยเป็นเนื้อหาของชั้นเรียนนี้ค่ะ เขาบอกว่า上手な写真の撮り方をわかりやすく教えしますสอนวิธีถ่ายรูปเก่งๆ อย่างเข้าใจง่าย景色などを撮ってその写真をはがきに印刷しますถ่ายวิวทิวทัศน์ แล้วปริ้นรูปถ่ายนั้นเป็นโปสการ์ด แล้วก็มีเครื่องหมายดอกจันอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าデジタルカメラをお持ちの方はご持参くださいท่านที่มีกล้องถ่ายรูปดิจิตอลกรุณานำมาด้วย持っていない方にはお貸ししますท่านที่ไม่มีทางเราจะให้ยืม มีดอกจันอันที่สองด้วยค่ะ เขาบอกว่าฮากาคิวะโคจิระเดโยอิชิมัสไปรษณียบัตรน่ะ ทางนี้จะจัดเตรียมเอาไว้ ฟรี เราเจอแค่ฮากาคิไปรษณียบัตรที่ทางเนี้ยเขาจะเตรียมเอาไว้ให้ แต่เรายังไม่เจอซังคาฮิค่าเข้าร่วม แล้วก็จูโชคุอาหารกลางวันเลยค่ะ แปลว่าเราจะต้องตามหากันต่อ ซังคาฮิอยู่นี่ค่ะ ค่าเข้าร่วมเป็นยังไงคะฮิโตริโกเฮียคุเอ็นโทจิสึโอชิฮาไรคุดาไซ จะต้องจ่ายค่าเข้าร่วมหนึ่งคนห้าร้อยเยนค่ะ แล้วก็จ่ายในวันนั้นวันที่มาเข้าร่วมชั้นเรียน ทีนี้เราเหลืออาหารกลางวันค่ะ ไปตามหาเพิ่มอีกนิดหนึ่ง อาหารกลางวันอยู่นี่ค่ะ จูโชคุวะโกจิซังคุดาไซ อาหารกลางวันน่ะ กรุณานำมาด้วยนะ หมายความว่าผู้เข้าร่วมจะต้องเป็นคนนำอาหารกลางวันมาเองค่ะ สรุปนะคะฮากาคิไปรษณียบัตรเนี่ยทางชั้นเรียนเขาจะเตรียมเอาไว้ให้ สิ่งที่ผู้เข้าร่วมชั้นเรียนจะต้องนำมาเองในวันที่เข้าชั้นเรียนก็คือ หนึ่ง ซังคาฮิ ค่าเข้าร่วม หนึ่งคนห้าร้อยเยน สอง จูโชคุก็คืออาหารกลางวัน choice ไหนคะ choice ที่สองค่ะ ถัดไปโจทย์ข้อที่สามสิบเก้าถามว่า小学校ろくねん生の小林一郎君はこの教室に参加したいと思っている。
โคบายาชิ อิจิโร่คุง เป็นนักเรียนชั้นประถมปีที่ หก คิดอยากจะเข้าร่วมชั้นเรียนนี้ デジタルカメラを持っていないので写真館で借りるつもりだเนื่องจากไม่มีกล้องถ่ายรูปดิจิตอลและตั้งใจจะขอยืมที่สตูดิโอถ่ายรูป 申し込みのはがきの正しい書き方はどれかวิธีเขียนไปรษณียบัตรสมัครที่ถูกต้องคือข้อใด Choice ของโจทย์ข้อนี้รายละเอียดเยอะนิดนึงนะคะ Choice ที่หนึ่งจะต้องเขียนแบบนี้ค่ะデジタルカメラ教室への参加を申し込みますสมัครเข้าร่วมไปที่ชั้นเรียนกล้องถ่ายรูปดิจิทัล แล้วก็มีรายละเอียดที่จะต้องเขียน สี่ เรื่องตามที่โชว์อยู่ใน Choice ที่หนึ่งนี้เลยค่ะ Choice ที่สอง มีรายละเอียดที่จะต้องเขียน สาม หัวข้อ Choice ที่สาม มีรายละเอียดที่จะต้องเขียน สี่ หัวข้อ และ Choice ที่สี่ มีรายละเอียดที่จะต้องเขียน สาม หัวข้อ เขาถามถึงวิธีการเขียนไปรษณียบัตรที่ใช้ในการสมัคร ดังนั้นเราก็จะต้องลงไปดูโฆษณาในส่วนของวิธีการสมัครค่ะ วิธีการสมัครอยู่ตรงนี้ค่ะ โมชิโคมิโฮโฮ จะต้องเขียนอะไรบ้างมาดูกัน เขาบอกว่า ฮากาคินิ อิจิ จูโช นิ ชิเม 小学生も学年もさん電話番号よんデジタルカメラの貸し出しを希望するかどうかお申し込みくださいเราเห็นแล้วนะคะว่าหัวข้อที่จะต้องเขียนตอนสมัครมี สี่ หัวข้อค่ะ หัวข้อแรกก็คือ จูโช ที่อยู่ หัวข้อที่สอง ชิเม ชิเม แปลว่าชื่อและนามสกุลค่ะ นอกจากชื่อและนามสกุลเขา request ตรงนี้เพิ่มเติมด้วยค่ะ ก็คือเป็นนักเรียนชั้นประถม ชั้นปีอะไร ระบุมาด้วย หัวข้อที่สามคือหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ และหัวข้อที่สี่ก็คือมีความประสงค์ที่จะขอยืมกล้องถ่ายรูปดิจิทัลหรือไม่ แล้วก็มีดอกจันตามมาอีกบรรทัดหนึ่งค่ะ เขาบอกว่า 家族でお申し込みの場合は全員お書きくださいในกรณีที่สมัครเป็นครอบครัว กรุณาเขียนทุกคน เราไปตามหา choice กันค่ะ เมื่อสักครู่นี้ตอนที่เราอ่านโฆษณา เราทราบแล้วว่าสิ่งที่จะต้องเขียนเนี่ยมี สี่ หัวข้อ ดังนั้นเราจะตัด choice ที่สองกับ choice ที่สี่ ทิ้งค่ะ เพราะว่า choice ที่สองกับ choice ที่สี่ มีสิ่งที่จะต้องเขียนแค่ สาม หัวข้อเท่านั้นเอง เหลือ choice ที่หนึ่งกับ choice ที่สาม ค่ะ เรามาดูกันว่าคำตอบของเรามันจะตรงกับ choice ข้อไหน หัวข้อแรกที่เขาระบุให้เขียนก็คือ จูโช ที่อยู่ choice ที่หนึ่งก็มี choice ที่สามก็มีค่ะ หัวข้อที่สองที่เขาจะให้เขียนก็คือ ชิเม ชื่อและนามสกุล แล้วให้ระบุด้วยค่ะว่าเป็นนักเรียนประถมชั้นปีที่เท่าไหร่ แล้วถ้าสมัครด้วยกันกับครอบครัวก็ให้เขียนชื่อมาทุกคนเลย choice ที่หนึ่งเขาบอกว่าโคบายาชิฮานาโกะ อันนี้น่าจะเป็นชื่อของคนในครอบครัวนะคะ สมมุติว่าเป็นชื่อคุณแม่ก็แล้วกัน แล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งโคบายาชิอิจิโร่ ก็คือคนที่อยู่ในโจทย์ข้อนี้ของเราค่ะ แล้วเขาก็ระบุชั้นปีมาด้วย โรคุเนนเซ ชั้นปีที่หก ส่วน choice ที่สามมีอะไรบ้างคะ มีโคบายาชิฮานาโกะ เป็นผู้ปกครองค่ะ แล้วก็มีโคโดโมอิจิเมะ เด็กหนึ่งคน เป็นเด็กประถมชั้นปีที่หก choice ที่สามเราเลือกได้ไหมคะ มีการระบุชื่อผู้ปกครอง แต่ไม่ได้ระบุชื่อของอิจิโร่คุงค่ะ ดังนั้น choice ที่สามเราไม่เลือกค่ะ เพราะเขาไม่ได้ระบุชื่อนามสกุลของทุกๆคนในครอบครัวที่มาสมัครค่ะ คำตอบของเราในข้อนี้ก็คือ choice ที่หนึ่งค่ะ รายละเอียดที่เหลือที่จะต้องเขียนก็คือ เดงวะบังโก หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็คาเมราโอคาริมัส จะขอยืมกล้องด้วยก็ต้องระบุเข้าไป หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังฝึกอ่านระดับ เอ็น สาม หรือกำลังเตรียมตัวสอบ JLPT ระดับ เอ็น สาม อยู่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องญี่ปุ่นย่อยง่าย ก็ฝากกดให้พี่กระต่ายกันคนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ดูจนจบเลย คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ